เดี๋ยวเราตามด้วยใบกระเพรานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ใส่ใบกระเพราลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยชิมนะครับ ว่าจะ ถูกปากหรือเปล่า เป็นไงบ้างลูก
อร่อยมากเลยครับ
โอเค
กลมกล่อมพอดี
กลมกล่อมพอดี ทางงานปิดแก๊สเลยครับ ผัดกระเพราของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เรามาทำเมนูง่ายๆนะครับ เมนูผัดกระเพราหมูครับผม สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่
น่ากินสุดๆเลยครับ
น่ากินสุดๆเลยครับ มีเด็กน้อยรอทานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังหอมกลุ่นเลยครับผม
จริงๆครับ
ผมแอบใส่ไก่ไปด้วยนะครับนิดนึง ไม่รู้ว่าเด็กน้อยจะรู้หรือเปล่านะครับ ว่ามีไก่ไปด้วยนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ใส่เครื่องปรุงไปนะครับ ก็จะมีซอสนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊ว มีน้ำมันหอย แล้วก็จะมี น้ำตาลนะครับ ที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ สำหรับซีอิ๊วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ที่ใส่ลงไปนะครับผม เดี๋ยวเราตามด้วยใบกระเพรานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ใส่ใบกระเพราลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยชิมนะครับ ว่าจะ ถูกปากหรือเปล่า เป็นไงบ้างลูก
อร่อยมากเลยครับ
โอเค
กลมกล่อมพอดี
กลมกล่อมพอดี ทางงานปิดแก๊สเลยครับ ผัดกระเพราของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ มาทานด้วยกันครับผม อร่อยมากๆ